ว้ายสวัสดีค่ะพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้าย นิลุบล ลำเพลิน Official ค่ะ มาเร็วเลียนอีกแล้วเลียนอีกแล้ว ท่านไปส่งเขาบ่เจอเขาให้อีกซะเนาะ อุ่นดีคักสุด มาอีกแล้วค่ะแฟชั่นหน้าหนาวของเรา ยุใจละบัดนี้ลูกคอย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คุณครูคะมาม่าอร่อยมากเลยค่ะคุณครู
โอ้ยครูซดมาก่อนออกจากที่พักแล้ววันนี้คุณนำมาแล้วหนึ่งถ้วย
มันหนาวจนน้ำมูกย้อยแล้วค่ะครูแสบดัง
เห็นชุดครูไหม คอลเลกชันหน้าหนาวครูมาแล้วนะ เป็นไงพี่เบียร์ คอลเลกชันหน้าหนาวอ่ะ
คุณครูวันนี้คุณครู
คอลเลกชันหน้าหนาวเนาะ
เอามาในชุดรวมค่ะ
เป็นไง คอลเลกชันหน้าหนาวเนาะ
เป็นตะตึกที่ตึกแม่ค่ะครู
ก็หนาวเลยแบบอุ่นแฮง ใส่ชุดนี้บอกยังอุ่นสวัสดีช่องซอบีค่ะ
คนเดียวเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้อยู่คนเดียว
เอาไป
เฝ้าท้ายแล้วก็เฝ้าไปหน้าเวที
ไม่ได้สลับล่าง
เราเฮ็ดรถอยู่บ้าน
โอ้แล้วซ้อมรถยนต์บ่
คนเดียว เฝ้าท้ายแล้วก็เฝ้าเล่นพุ่นตามออกไป
โอ้ยจะแม่นเนาะ
รู้สึกยังไงคะมาคนเดียวอ้างว้าง
ก็ เฉยๆนะ
เฉยๆพ่อนนท์ฟังไว้เด้อพ่อ
เที่ยงกันนะ
เฉยๆนะ
ในวันที่ไม่มีพ่อนนท์ไม่มีรู้สึกอะไรนะ
ก็เฉยๆ
ก็เป็นสาวโสดไงก็ตีปีกเลย
แต่ว่าก็ต้องแลนอะนะเพราะว่ามันมาคนเดียว
เออ
รีบถ่าย
ในวันที่ไม่มีเสียนนท์ซอบีเป็นอย่างไรบ้างซอบีบอกว่าก็เฉยๆ นี่ไงเขาก็มีเสียนนท์น้อยมาแทนไง
นี่
ตัวแทนพอ
เป็นตัวแทนมาเป็นหมู่กันแม่ใส่ตัวลายให้ลูกมาสองคน อย่า
แล้วพรุ่งนี้หนูไปโรงเรียนหรือเปล่า ไม่รู้ป่ะนะ นักเรียนแบบไหนวะ
แม่รู้เรียน
ถาม
พรุ่งนี้วันจันทร์ไม่ใช่เหรอลูก
แม่ให้หยุดเรียนวันหนึ่งครับ
แม่ให้หยุดเรียนอยู่เป็นเพื่อนคุณแม่ก่อน
หยุดเรียนวันหนึ่ง
อุ๋งอิ๋งลูกเพลงจบแล้ว พอดันลูกกัน นักเรียน นักเรียนกัง กำลังเห็นสนน้องแวบๆแล้วพี่น้องเห็นสนน้องแวบๆแล้ว เห็นส้นน้องแวบๆแล้ว เขากำลังจะออกมาแล้ว เอามะนาวนี่ใส่ชุดขึ้นหนูนี่มันจังมะนาว ป้าป้าสวัสดีค่ะ เสือเล่ามาเป็นตะอุ่นแต่ ตกใจเบิดวันอุ้งอิง <laughs> มาแล้ว เอาน้องอุ๋งอิ๋ง
อิงเอง
เอออุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง เอาว่าละกันหนาวอยู่ตลาด เย็นมือสวยๆอยู่ ส่วนเด็กหญิงออมแอมขี้มูกเกิดว่าล่ะพี่น้อง
ครูคะหนูเซ็ตไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นเสื้อกันหนาวแล้วมันจะเป็นขึ้นเลือด
ไม่เป็นไรลูกเอาซับซับเอาอย่าตูด
หนูก็เลยทำแบบนี้ค่ะครู
สีเฝ้าขนาดไหนเอา
ยันไม่ได้ถ่ายคลิปมากๆกับสิกินเนาะ
ครูคะหนูเลยทำแบบนี้ค่ะ
โอ
ดูด้มันเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ
มันไม่เข้าลูกมันจะเข้าปากแล้วลูก
นั่นแหละค่ะหนูดูดค่ะ
อะไรเนาะสัว
โอ้น้ำมันหมดแล้วเหลือแต่ซีดมัน
ใหญ่แล้วก็เฮ็ดคักเนาะมากๆกับสิกินคลิปกับสิไทย
เอามือนี้เด็ก
อยากรู้ว่าเมื่อนึงใจค่ากลางเต้นมือละ300นี่มันอยู่ในเต้นมือละจากชั่วโมงจะได้หรือนี่
บ่ค่อยคุ้มปานใดแต่ว่ามีมือบ้านคุ้ม
ว่า เจ้
บ่ตื่น
เมื่อวานนี่มาบ่ทัน
โอ้ย
โอ้
มาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ว้าย มีหอดไฟมีแบบ เร็วๆลูกเร็วๆ
มีหอดไฟมาเนี่ย
มีหอด
ทำไมเด็กได้แต่เด็กหญิงหญิงทำไมหนูไม่ได้คะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
ไปเมื่อรีคิดจังหวัดน้ำลูกเลยค่ะ
มีหอดแนววีแบบวีแบบอยู่หัว
เรียงก่อน
ต้นคิด
เปลี่ยนชุด
เมื่อคิดมากเมื่อคิดมาก
ยังขึ้นแล้ว
เอากับมือแรงแม่ มือแรกมือขึ้นของ25อันนี้
ไปไปจุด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 เร็ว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  ไหวพระลูกไหวพระ
ทำไมไม่ได้แม่แบบนั้นคะครู
เดี๋ยวคุณพาไปซื้อลูกเมื่ออื่นนะ
เที่ยงขึ้นแล้วเดี๋ยวนี่
มีวิทยุอเมริคิดมัดเดี๋ยวบัดนี้เฮา
นี่แมน เดี๋ยวเที่ยงขึ้นเลย
อุปกรณ์แล้วหลายเนาะอุปกรณ์หลายตามเทศกาล
คุณครูคะ
เขาเป็น
FC ซื้อให้เขาอีกแล้วค่ะ
FC เนี่ยก็สรรหานักนะ มีผมนำ
ประเด็นคือ ใส่ด้วยนะ
นั่งมักแถดอกแนวจังสิ ไปจวดลูกจวดจวดลูกจวด เลี้ยนนี่แหละลูกคอยอ่ะ มาสักหัวความ
โอ้ยไม่ได้จับมือเด็กน้อยบางด้วย พ่อนอนเด้ จังหวะ
เร็วๆจวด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 ลูกจวด
มันเย็นแท้
โอ้ยมีหอดแนววีแบบไปจวดจวด เร็วเร็วเรียนไปงอยเรียนไปงอย มันไปงอยพล เขาต้องยางระวังเดี๋ยวเขาจะไปเคียงทั้งน้องๆแดนเซอร์พี่ๆแดนเซอร์ มื้อนี้ใหญ่เราใจเย็นตัว ซุ้มมันซุ้มฟ้าวมันซุ้มยืนทะ
ยังล่ะ
ไฟลม ไฟเหียอีกแล้ว
อ้ายเหยียบ
เต้ยเต้ยอย่าเฝ้าตีกลองเออเอาคืนก่อน อาจารย์นักดนตรีเรียนว่าเอาคืน ไฟกับว่าเรื่องเวทีกิ่งมือละ8เที่ยกับว่าแล้ว ขึ้นฉากกับพักกันเช้าอันแลนว่าเอาแต่ไฟขึ้นออกแล้วมันช่วงช่วงกันแลนว่าเอาแต่ไฟขึ้นอยู่เพราะปะนั้น
ไม่
จวดจวดลูกข่อย น้ำหอมกับจีซีด ขีบกับสิไทยมามากับสิกินเนาะจะมันโลภมาก
งืดไหลเนาะ งืดไหล
ให้มันได้ใส่เด้อเงินอย่าสมัครมามาตายก่อนเด้อกูมาเงินแท้ จังสิหัวมามาจังสิเอาเงิน
เขาจะเป็นลูกไพ่แม่บีเขาต้องขยันไหม
หนู อยากเป็นลูกไพ่แม่บีไปหาขับรถหกล้อลูก อย่าเป็นลูกไพ่แม่บีว่าต้องมาอันขยันอย่างเดียวขับรถหกล้อมันเป็นลูก
ครับไปขับรถอย่างเขาหล่อรถอย่าง
เอาขับรถลำโพงดิ
ล่าสุดคุณครู เขาจะให้หนูไปขับรถลำโพงค่ะรุ่นพี่ แล้วหนูต้องไปขับไหมคะ
ก็ต้องไปสิ
ก็หนูอยากเป็นลูกไพ่
เขาก็อยากเป็นลูกไผ่เนาะ
เออ
ไง
โอ
คุณบีเขาไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์เป็นอาชีพหลักนะ
้ยตั้งแต่รถใหม่ ตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์หนูก็ล้มเหลวไม่ล้มเหลว
โอ้โอ้จับไว้นะลูกระวัง ว่าจับหัวความ อุ้ยเขาวีแวบลูกข่อยนะ หันมากันนะลูก
แม่บีพักไปข้างหน้าแล้วค่ะ
ว้ายนี่มันจะใส่
จานตีหน่อย
คือสุดเนี่ย
เชิญจะมีกิ๊ก
เสียกันหนาวกับลงโตค่ะ
ละอันขันเจ้าใจแล้วเอามาให้แม่ได้สุดเนี่ย
แม่เดียวไปยัง
แม่เอาไปใส่แล้วเนาะแม่ก็ใส่ได้อยู่ไหม
ใช่ค่ะครู
โอ้ยครูไฟใส่ไม่ได้ใครจะไปใส่ได้เนาะ
กูไป ใส่ได้ค่ะใส่ได้ใส่ได้
ปัจจัยมึงบ่ได้ได้เกียรติซี
ใส่ได้เพราะว่าเรียนติดศูนย์นะ
เออ เปิดโรงเรียนสอนอยู่คนเดียวเนาะ
บริเรียนสอนอยู่คนเดียวนะพละสุขาสังคมกูไฟหมดนะ
คณิตศาสตร์ภาษาไทยแม่นหมด
คณิตศาสตร์ภาษาไทยได้หมด
ครูคะแล้ววิชาเป่ายางมันมาได้ยังไงคะครู
อันนั้นเป็นอาชีพเสริมกีฬา
กีฬาไง กีฬาไงพละไง
ก็คน
ได้ไม่เป็นไรไม่หมด2 ขีดได้อยู่ ไม่ได้ทีเดียวสอง ได้อยู่ร้องเลย
เดี๋ยวเอาท่านมาสแตนบายให้
กีฬาเป่ายางก็บรรจุในวิชาพละค่ะ
ไม่กีฬาเป่ายางมันเป็นกีฬาเสริมไง
ฝึกปอดไงมันฝึกปอดไง
ฝึกปอดเราจะเป็นนักร้องไง
นี่เราก่อนจะเรียนว่ายน้ำต้องเป่ายางก่อน
เออ
เธอบอกเข้าใจรักสูตรผู้ฝ่ายไงเธอเรียนบทท่านฮอด
คอนเซปต์ คีคอนเซปต์โรงเรียนเราคืออะไร กีฬาดีดนตรีเด่นเน้นดนตรี
เออ
โอ้ หนูว่าแล้ว
อยาก
ทำไมเวลาคิดเลขหนูไม่ถูกสักที
เธอต้องไปเรียนบล็อกเด้งกับคุณครูก่อน
ใช่
โอ้ยวิชานี้มันเรียนปอไหนคะครู
ต้องไปเรียนตอนฉากสี่ของลำเรื่องไงไปเรียนกับผอ.สุ
ปอสู่อ๋อสู่โรงเรียนไหนคะนี่
ผอ.สุอยู่โรงเรียนข้างๆอยู่โรงเรียนปอขี้ไก่โปไง
มันต้อง
เวลากีฬาน่ะเราต้องมาแข่งกับ เรียนตรงข้ามไง
ใช่
ใช่
เราก็ต้องไปแอบเอาวิชาจากเขาเนี่ยพอสู่เขาจะชอบชวนครูเล่นตอนประมาณตีประมาณฉากสี่
ฉากสี่
ใช่
มันเป็นวิชา
วิชาเลือก
ป๊อกเลขวิชาเลือก
เออ
วิชาปอกเลข
ใช่
เพราะว่ามันจะเป็นให้นับ ไม่เราก็จะเก่งวิชาคณิตศาสตร์ไง
ใช่
เขามาจากโรงเรียนอื่นเขาก็รู้จัก
คิดเลขเร็ววิชาคิดเลขเร็วลูก
วิชาเก่งเลขเหรอ
ไปแล้วค่ะเพราะว่า
ได้ยินว่า
วิชาเก็งเลขเนี่ยจะอยู่กับท่านรอง
การใจ
ท่านรองการชัย
อ๋อ
ใช่วิชาเก็งเลข
ถ้าลองการใจ
วิชาเก็งเลขมันเป็นวิชาการสุ่มเหรอคะ
ค่ะ
การสุ่มเหรอคะ
ไม่ซูมไม่ซูมเพราะว่าเขาถูกทุกงวดเลยงงมาก
ไม่สุ่ม มันเป็น
วันนั้นนักเรียนอุ๋งอิงมาเข้าฝันแล้ว
เก่งเลขคล้ายๆกับเก่งกล้ามดากอะลูกมันคล้ายๆกัน
วันนั้นนักเรียน อุ๋งอิงมาเข้าฝันแล้วบอกว่า
ถ้าเลขออกปุ๊บตดเลย
ตัวนี้แหละ
ใช่มันจะต้องยุ่มไว้
มาเข้าฝันแล้ว
แล้วสุดนักเรียนอุ๋งอิงไปเข้าฝันเขาแล้วค่ะ
นักเรียนอุ๋งอิงมาเข้าฝันแล้ว
เข้าฝันว่า
ออกตัวนี้แหละ30นี้ออกตัวนี้
วัดเปีย
มาเข้าฝันท่านจักรพันธ์แล้วว่าตัวนี้ละไอ้เด้อตัวนี้เด้อ
บักจ้างเกิ
ตัวนี้เด้อว่าสั่น
แต่หนูจะเล่าให้ฟังค่ะครู
ดเป็น
แต่ว่า
มือว่ามีอย่างดอก
จากที่หนู
ซื้อแล้วผู้เดียวบางหลายใบเลย
มี เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าเขาไปสัมผัสพระเอกสร้างจักรพันธ์
สัมภาษณ์มา
สำนักข่าวสำนักงานไหนเนี่ย
ฝันเห็นน้องอุ๋งอิงมาจังใดเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า